สวัสดีจ้าวันนี้มาต้มเห็ดเนาะค่ะเนี่ย ที่เอาเอาไปขายก็ได้เยอะนะจ๊ะกะละมังหนึ่งเลยอย่าเห็นไหม เต็มกะละมังนี่เลยค่ะเพื่อนๆดู นี่กำลังต้มเนาะค่ะต้มแล้วก็จะแช่ช่องฟิตใส่แข็งเนาะค่ะ ช่องแช่แข็ง เต็มแล้วค่ะอันนี้ก็จะต้มไว้พรุ่งนี้ แกงเนาะค่ะ นี่ อันนี้จะต้ม พรุ่งนี้วันจันทร์จะแกงเห็ดกินเนาะค่ะนี่ ต้มเอาไว้พรุ่งนี้ก็จะแกง อันนี้ต้มสองน้ำนะคะ เห็นไหมมันเป็นฟองค่ะ พื้นดินมันไม่ค่อยโอเคนี่จ้ะก็ต้มประมาณนี้แหละเนาะ เอาแช่น้ำเย็นเนาะค่ะนี่ โอเคมาดูตอนแพ็คใส่ถุงแล้วค่ะแช่น้ำเย็นให้พอเย็นสนิทแล้วแล้วก็เอามาใส่ถุงไว้นะแช่น้ำเย็น ให้แค่เย็นเร็วๆค่ะไม่รู้มันจะพอหรือเปล่าไม่รู้นะ ดอกนี่ไม่ค่อยโอ้ทะเลสวยทะเลเอาทิ่มไปหลด เพราะว่าถ้าดำเป็นแมงจุดๆฉันก็เอาออกทิ้งบ่กินดอกค่ะ จ้ะ มาต้มเห็ดแช่แข็งไว้กินยามหนาหนาวเนาะค่ะเนาะ เยอะบ่เยอะก็ดูเอาเถอะเพื่อนๆเด้อนี่ เนี่ยคิดว่าเต็มกระมังนี่นะเต็มนี่พอดีเลยจ้ะรูดล้นนี่เลยค่ะนี่ เห็นบ่ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งดูเด้อจ้ะนี่ ล้นเลยค่ะแน่นเอียดเลย เดี๋ยวต้มเขาก็ยุบแต่ว่ามันก็ได้หลายนะหลายประมาณจัก สี่ถุงอ่ะสามสี่ถุงประมาณนี้แหละค่ะเนาะเดี๋ยวมาดูตอน ซุกตอนตักใส่ถุงแช่เนาะค่ะเนาะใส่ถุงเซ็ตแพ็คเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ โอเคจ้ะขอต้มตอนเด้อ เพื่อน ก็ได้แช่ถุงแล้วนะคะนี่ใส่ถุงใหญ่เลยเขียนวันเดือนปีด้วยจ้ะ วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ที่สิบสาม สิบสามเดือนเก้าเนาะค่ะยี่สิบเนาะค่ะนี่เฮ็ด <laughs> จ้ะเดี๋ยวก็จะใส่ถุงอย่างนี้จักจะมีช่องใส่ไม่รู้นี่ก็ได้โอ้ย นี่ก็กำลังต้มเนาะค่ะนี่ โอเคมาทักทายกันแป๊บเดียวเด้อค่ะเด้อคลิปนี้จ้ะ จ้ะ ก็ต้มน้ำทิ้งค่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำละ สามครั้งต้มนี่ สามครั้งแล้วเดี๋ยวก็ เอาเห็ดออกเนาะค่ะแล้วก็เอาใส่ พอเห็ดออกแล้วเราก็เอาน้ำเททิ้งเปลี่ยนน้ำแล้วก็ใส่ใหม่เนาะ นี่จ้ะเหลือก็เหลือประมาณนี้แหละค่ะเนาะ โอเค ก็แบบมาทักทายแป๊บเดียวเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆตอนนี้ก็ สามทุ่มกว่าแล้วเนาะค่ะ สามทุ่มกว่าแล้วค่ะเพื่อนๆโอเค ยังไงก็ขอตัวไปต้มเห็ดก่อนนะคะนอนดึกอีกแล้วค่ะเนาะเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้บ่ทำงานเนาะค่ะเดี๋ยวไปถ่ายวิวทิวทัศน์บรรยากาศให้ดูสวยๆเนาะค่ะ เนาะกลับมาพอเดินกลับมาแล้วก็มากินแกงเห็ดเนาะค่ะนี่ ต้มน้ำใส่ไว้พรุ่งนี้รินน้ำทิ้งแล้วก็เอาน้ำต้มใส่ข่าตะไคร้ จักข่ามีหรือเปล่ามีตะไคร้ใบมะกรูด พริก แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าหรือว่าใส่อะไรลงไปเนาะแซ่บๆนะคะเนาะ โอเคไงก็ชอบคลิปนี้ก็ลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อค่ะต้มเห็ดไว้เนาะไว้กินยามหนาวค่ะเนาะ โอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ เปิดไฟแรงเดี๋ยวเขาลุ่นอีกละเดี๋ยว แป๊บหนึ่งลดไฟลงก่อน เห็นไหมฟองเข้าขึ้นน่ะเพื่อนๆดูฟองเนี่ย เนี่ยบางคนก็ต้มแบบหั่นล้างน้ำเสร็จแล้วก็ต้มเลยไม่ดีจ้ะ เห็นบ่เป็นฟองเลยค่ะบ่น่าแซ่บเนาะพอต้มน้ำ ขยอกขยอกใส่กระชอนล่างให้เรียบร้อย เนาะค่ะ สบายใจดีกินเนาะ ต้มสองน้ำสามน้ำเนาะค่ะอันนี้ต้มทิ้งเดียว น้ำทิ้งเดียวนะคะแล้วก็เวลาเอาออกมาจากตู้เย็นช่องฟิตเนาะค่ะมามาต้มน้ำทิ้งแล้วก็ ต้มน้ำทิ้งอีกทีนึงเด้อจ้ะเด้อของฉันสำหรับฉันเนาะค่ะ ช่องฟิตสมมติว่าเออยามหนาวเนาะอยากกินแกงเห็ดเนาะค่ะแล้วก็ออกมาจากช่องฟิต ต้มน้ำใส่หม้อต้มน้ำแล้วก็เอาเห็ดลงไปต้มพอเดือดแล้วเราก็รินน้ำทิ้งเนาะ แล้วยังมาทำต้มกินอีก ทีนึงค่ะ เพราะว่า ก็ไม่รู้เนาะพื้นดินเนาะทุกๆทีบางทีก็มีขวดเศษ พลาสติกเนาะค่ะ นี่ค่ะมันก็บ่ได้สะอาดไปหมดทุกอย่างเนาะ นี่จ้ะก็ประมาณนี้ค่ะเนาะโอเค ถุงบักเอฟเลยจ้ะถุงบักเอฟเลยได้ใหญ่ถุงใหญ่ดี <laughs> ถุงแบบรูดซิปมันหมดจ้ะก็เลยเอาใช้แบบถุงมัดแบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู จะขออภัยด้วยจ้ะ จะแช่น้ำไว้เนาะค่ะขออภัยด้วยจ้ะเพราะว่าที่นั้นบ่สะอาดเลยจ้ะ ที่วางของแต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะสำหรับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ ใช้น้ำยาเช็ดนะคะเพราะว่าทำงานก็บ่ได้ เช็ดที่ล้างชามด้วยค่ะมันมีแบบเป็นน้ำยาตรงนี้เราจะใส่คัด ให้สะอาดพวกนี้อยู่บ้านเนาะค่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะเนาะต้มเห็ด ผึ้งหวานแช่ช่องฟิตค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะแช่ นี่ค่ะแช่น้ำประมาณนี้ค่ะ เนาะให้มันเย็นตัวแล้วเราก็ เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาใส่ถุงเมื่อกี้นะคะ คงจะเย็นแล้วล่ะค่ะเนาะนี่ประมาณนี้แหละจ้ะ เย็นแล้วจ้ะเนาะโอเค โอเคจ้าเพื่อนๆยังไงชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยขอตัวไปแล้วค่ะเนาะ ทักทายกันเนาะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย